มามาพี่น้อง แซ่บแซ่บโอ้ยไปล้างผักครับ เอาย่อพันได้บ่ล่ะ ลาบครับขัวลาบพี่น้องขัวลาบ ปวดกระทะ ของเทียกัน <laughs> มีดฮะกับเทียกัน เนาะ ให้มันเทียบแล้วครับอุ่นกับเขา รสเด็ดรสเด็ด ปวด ข้าวคั่วครับข้าวคั่วเดี๋ยวซ้ำนี่ละ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปใส่เข้าไป เนี่ยคือโอ้ยคือมาโฆษณาสินค้าบ่อยู่นี่
ใส่
<laughs> อยู่ยี่ห้อเนี่ย รสเด็ดครับรสเด็ด ใส่เข้าไปกันนะพี่น้อง ไปเผ็ดหลายบ่ได้ครับท้องบ่ดี เอา ปวด เริ่มมีกลิ่นหอมแล้วพี่น้อง
ไม่ พอดีตัวมา พอดีเลยพอดีเลยพอดีเลย
30,000บ่มันอะไรพอดี30,000บ่
มาเอานี่พอดีลุงศักดิ์
เฮ้ยสองแข็ง
ลุงศักดิ์
สองแข็งสองแข็ง
ลุงศักดิ์ มาเอานี่ไป มันบ่กัดจ้ะมันเฮาซื่อๆหัวข่อยมาข่อย
เอาไว้มันจะได้เอียง
น้องหัว
โอ้แม่นมัน แล้วมาบอกมันแม่ตัวไหน
ตัวข้างในตัวโตแม่ลุง
ลูกกันหมด
จ้าลูกยาย
จัดต่อพี่น้อง ใบมะกรูดใบมะกรูด เพื่อนหอมเครื่องเทศ ปัดโธ่หอมหวนๆนะพี่น้อง พอดีน้ำแห้งครับ โอ้ ขอท่า ขอท่า ตัวนี้
ตัวแม่ ตัวแม่
ของแท้พี่น้อง พู้นน่ะ โอ้ จวด ไฟบ่ฮ้อนปานใดบ่ <laughs> เอ๊ะ ฮะ ไม่ เฮาคืองอเลยครับ ถ้าท่านนี่โยนนำเพิ่นจักเทื่ออยู่คือโค้งแท้ โอ้ย คักคือกันครับ เพิ่นปรุงมาแล้วล่ะครับ เสริมรสชาติ <laughs> เอาแนวงุ้มไว้